สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม MiniWorld Block Art กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนก็มาอยู่กันในการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะคะทุกคนก็สำหรับบ้านในวันนี้ก็คือจะเป็นบ้านหลังนี้เลยนะคะเป็นบ้านใต้ดินเก๋ๆนั่นเองเนาะก็สำหรับวิธีการสร้างก็ไม่ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะแล้วก็ไปดูวิธีการสร้างบ้านกันเลยดีกว่า โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนก็จะประกอบไปด้วยเป็นไม้วอลนัทนะคะแล้วก็จะมีบันไดไม้หนานมู่ไม้แปรรูปหนานมู่แล้วก็จะมีสแลบไม้หนานมู่เนาะแล้วก็จะมีไม้สีขาวก็คือจะเป็นแผ่นไม้ป๊อปล่านะคะแล้วก็ตามด้วยบันไดป๊อปล่ามีใบไม้แล้วก็กระจกนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆอีกตามในกล่องนี้เลยนะคะทุกคนก็จะมีรั้วไม้ไผ่นะคะประตูรั้วไม้ไผ่แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ในการปลูกข้าวนั่นเองนะคะก็จะมีประมาณนี้มาเรามาเริ่มทำโครงบ้านกันก่อนแล้วกันนะคะทุกคนขั้นแรกก็ใช้เป็นไม้วอลนัทวางไปก่อนชึบ แล้วก็เว้นนะคะ1 2แล้วก็วางชึบจากนั้นตรงนี้ก็นับมา1 2 3 4แล้วก็วางชึบนี่แบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็นับมาฝั่งนี้อีก3บล็อกค่ะ1 2 3แล้วก็วางชึบนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคนต่อไปก็จะเป็นด้านนู้นนะบุ๋มก็จะนับไป4บล็อก1 2 3 4บล็อกที่5วางชึบ1 2 3 4บล็อกที่5ก็วางชึบนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวบุ๋มลืมทุบออกตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวขอทุบแป๊บนึงนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นฝั่งทางด้านนี้ก็นับมา4บล็อกนะคะ1 2 3 4แล้วก็วางชึบให้มันตรงกับฝั่งนู้นเลยนะคะแล้วก็1 2 3 4แล้วก็วางนี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วตรงนี้ก็นับมา3บล็อก1 2 3ก็วางชึบ แล้วก็ตรงนี้1 2 3วางนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับโครงบ้านของเราแบบคร่าวๆนะคะทุกคนต่อไปนะคะแล้วก็ทุบขอบก่อนนะเดี๋ยวบุ๋มทุบขอบไปก่อนแล้วกันนะคะ ชึบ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  ทุบให้หมดเลยนะคะตรงขอบที่มันเชื่อมกันแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ชึบชึบชึบ พอเราทุบขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ใช้เป็นบันไดนะคะวางแบบนี้1 2 3 4อ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็ต่อ1 2 3 4 1 2 3 4นี่ยาวๆเลยนะคะทุกคน ชึบถึงตรงนี้ ต่อไปก็ใช้เป็นบล็อกเต็มนะคะ วางตรงนี้ ชึบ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 วางมาทั้งหมดเลยทีนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึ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 บ ส่วนตรงนี้ก็ยังไม่ต้องวางนะคะ เพราะว่าเราจะวางเป็นบันไดแบบนี้เลย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะคะสำหรับโครงบ้านของเราแบบคร่าวๆเนาะ ต่อไปนะคะทุกคนเราก็ทำการทุบพื้นลงไปจำนวน4บล็อกนะคะ 1 2 3 4 อ่ะ 4บล็อกประมาณนี้ แล้วก็ทุบทั้งหมดเลยนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 ทุบทั้งหมดในบริเวณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตทุบแป๊บหนึ่งนะ โอเค ทุบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้พื้นที่ประมาณนี้มานะคะ ทุกคนต่อไปแล้วก็ทำการวางเสาลงมาให้ครบทุกเสาเลยนะคะ แล้วก็ทุบไปแล้วก็วางขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงมุมนี้ด้วย ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนก็ต้องทุบขอบแบบนี้ออกไปก่อนด้วยนะ เพราะว่ามันจะได้เห็นลายเสาได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ เป็นแบบเห็น texture ของเสาของเราอะไรอย่างเงี้ย ทุบไปก่อนนะคะ แล้วก็วางเสา ชึบ แบบนี้ตรงนี้ก็ยาวๆเลยค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ก็วางขึ้นมา อุ๊ย วางผิด <laughs> ชึบ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นิดนึง เกือบกลางไม่ใช่กลางหรอก ต่อไปก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็มุมนี้ ชึบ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  แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องทำเหมือนกัน อือฮึ ชึบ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  1 2 3 โอเค ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใช้บันไดสีขาวของเรานะคะ วางลงมาให้มันเต็มตรงนี้เลย เดี๋ยวบุ๋มจะวางลงมาเรื่อยๆนะ เราทำแบบนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็วางบันได ชึบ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  ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะวางเป็นไม้สีส้มของเรานะคะ ตรงนี้ 1 2 3 4 ได้แบบนี้ อีก3บล็อกก่อน โอเค แล้วก็ทุบตรงนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค ทุบก็คือเป็นบริเวณสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคนนี่ แล้วก็วางไปเลย ชึบชึบชึบ แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็วางตรงนี้ 1 2 3 แล้วก็เว้น1บล็อกนะคะ 1 2 3 แล้วก็วางบันไดข้างบน 1 2 3 1 4 5 แล้วก็เลี้ยว ชึบ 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 นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะทุกคน ตรงนี้บุ๋มขอวางเป็นบันไดก่อนนะคะ ชึบ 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 ชึบนี่มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะแล้วเราก็จะใช้เป็นไม้ขาววางตรงนี้มาก็คือทุบไปก่อนตรงนี้ แบบนี้นะคะจนถึง ตรงนี้นี่ก็คือถึงไม้สีส้มตรงนี้นะคะแล้วก็วางสีขาวไป ชึบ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  จากนั้นตรงนี้บุ๋มวางแปลกๆบุ๋มขอวางเป็นหินนะคะทุกคนปิดมาก่อน โอเคมาต่อกันดีกว่านะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็นบันไดไม้สีส้มนะคะวางตรงนี้ แบบนี้ก่อนนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้บุ๋มทุบก่อน <laughs> ลืมนิดนึงต้องวางแบบนี้ก่อน1 2 3 1 2 3แล้วก็บันไดแบบนี้นะคะ บันไดกับหัวแล้วเราก็เอาไว้ใส่กระจกได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าโอเคอุ๊ยตอนนี้บุ๋มลืมทุบออก นิดนึงชึบชึบ ต่อไปนะคะทุกคนข้างบนตรงนี้บุ๋มจะขอวางเป็นสแลบก่อนนะคะปิดมาแบบนี้ ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ชึบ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  แล้วก็ฝั่งนี้อุ้ยเดี๋ยวฝั่งนี้มันจะไม่เหมือนกันก็คือบุ๋มจะวางเป็นสแลบตรงนี้นะคะ1 2 3แล้วก็เว้นก็วาง มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็จะใส่กระจกบล็อกตรงกลาง ชึบชึบชึบ ส่วนที่เหลือตรงนี้เดี๋ยวเราวางเป็น เดี๋ยวนะ <laughs> สแลบตรงนี้ชึบชึบแล้วก็ฝั่งนี้แบบนี้แล้วก็วางกระจกมานะคะ ปึ๊บปึ๊บ เป็นลักษณะนี้แล้วเราก็ใช้กระจกแผ่นนะคะทุกคนซึ่งบุ๋มเอาไว้ในกล่องอ่ะไม่ได้เอามา <laughs> อุ้ยลืมบอกทุกคนว่ามีกระจกแผ่นด้วยขอโทษนะคะก็ใช้เป็นกระจกแผ่นใสนะคะ วางตรงนี้นะคะทุกคนชึบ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 วางมาทั้งหมดเลย ก็มันอาจจะเป็นกระจกที่แบบมีเหลี่ยมนิดนึงนะคะไม่ได้ติดกันเหมือนกับ Minecraft เนาะ <laughs> ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ตรงนี้ก็อย่าลืมวางบันไดกับหัวด้วยนะคะ ฟึบนี่ เรียบร้อยหน้าตาเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาวางรั้วกันต่อก็คือเอา นี่นะคะเป็นรั้วไม้ไผ่กับ ประตูรั้วไม้ไผ่นะคะแล้วก็มีใบไม้ซึ่ง บุ๋มจะวางเป็นใบไม้รอบๆตรงนี้อ่ะเริ่มก่อนเลยชึบ ชึบชึบชึบ อุ้ยชึบอ่ะฮะแล้วก็ชึบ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  แล้วก็ฝั่งนี้ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แล้วเราก็ใช้รั้วนะคะทุกคนที่เหลือ ตรงนี้บุ๋มจะวางเป็นรั้วชึบมาแบบนี้เลยเป็นรั้วไม้ไผ่นะแล้วก็ฝั่งนี้ ชึบชึบอุ๊ย ขนาดนี้วางผิดโอเค มันก็จะเป็นหน้าตาออกมาประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้บุ๋มจะไม่ได้ปิดอะไรเนาะก็จะปล่อยโล่งไว้ก่อนแล้วเราก็จะวางเป็นหินตรงนี้ วางมาชึบ1 2ตรงนี้ก็แล้วแต่จะวางเนาะบุ๋มก็จะทำประมาณนี้แล้วก็จะใส่ประตูรั้ว2อันกับรั้วนะคะ นี่ มันก็จะเป็นทางเข้าออกของเราเรียบร้อยนะคะต่อไปข้างล่างตรงนี้บุ๋มจะทำการปลูกข้าวปลูกอะไรด้วยนะคะทุกคนก็จะใช้เป็นบล็อกหญ้ามาวางหรือว่าถ้าหากใครเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดอย่างเงี้ยก็ใช้บล็อกดินมาวางก่อนนะคะ ก็วางไปแบบนี้ก่อนนะคะ ทั้งหมดเลย โอเคจากนั้นก็จะทุบตรงนี้ตรงกลางๆนะคะทุกคนกะให้มันกลางๆแล้วก็ทุบ 1 2 3น่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> อย่างนี้เลยนะคะบุ๋มไม่รู้จะพูดยังไงพูดไม่ทันตัวเองสร้าง ตรงนี้ก็ทุบแล้วก็วางเหมือนกัน ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้แล้วเราก็เอาน้ำ กับ อะไรต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะมาปลูกให้เรียบร้อย ขั้นแรกบุ๋มก็จะวางน้ำตรงนี้ ปุ้ง น้ำก็จะไหลมาเต็มพอดี อุ๊ยจากนั้นเราก็ใช้จอบนะคะทำแบบนี้ไป เพื่อทำการปลูกข้าวปลูกอะไรอุ๊ย ทำไมนี่ปลูกเองได้อะไม่ว่ามือบุ๋มไปโดนน่าจะไปโดนแหละแล้วก็วางเป็นเมล็ดไปทั้งหมดเลย ชึบชึบชึบ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปให้มันโตเร็วๆนะคะ เป็นประมาณนี้แล้วต่อไปตรงนี้บุ๋มลืมวางกระจกแผ่นนะคะทุกคนแผ่นวางตรงนี้ให้เรียบร้อยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่ประตูตรงนี้ด้วยนะคะประตูลายนี้มานี่ <laughs> ต่อไปข้างในตรงนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนพื้นกันดีกว่านะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้ากับสไตล์ของเราสักเท่าไหร่เราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สีขาวตอนต้นที่บุ๋มได้แนะนำไว้ใช่ไหม นี่เลยบุ๋มก็จะใช้เป็นบล็อกไม้สีขาวนะคะในการทำพื้นก็เดี๋ยวเราทุบหินออกก่อนนะคะทุกคนขั้นแรก โอเคมา วางค่ะ เสร็จเรียบร้อยตอนนี้บุ๋มก็จะขอปิดเป็นห้องนิดนึงแล้วก็จะวางเป็น สีส้มขึ้นมาแบบนี้เลยอุ๊ยตรงนี้งั้นก็ ปิดตรงนี้มาเลยอะสิใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ ตรงนี้ก็วางสลับ ชึบมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ที่จริงตรงนี้มันก็จะเป็นแบบเหมือนห้องนอนห้องอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันแบบมั่วๆกันดีกว่า <laughs> มาดูกันว่าบุ๋มจะตกแต่งออกมาเป็นยังไงอันนี้คือไม่ได้คิดการตกแต่งมาเลยนะคะทุกคนขั้นแรกบุ๋มมีเตียงนะคะ เราจะวางเตียงไป2เตียงเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบเตียงเยอะๆ ก็จะวางกล่องตรงนี้เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้านะคะ ก็มีโต๊ะนั่งทำงานโอเคแบบนี้ แล้วตรงนี้เหรอ <laughs> ตรงนี้ไม่รู้จะวางอะไรอ่ะ แล้วก็มีชั้นหนังสือวางไป ส่วนตรงนี้เนี่ยเอาไว้ว่าจะเป็นบันไดนะคะอะไรสักอย่าง <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ บุ๋มอยากจะใส่สิ่งนี้ฟรุ้ง <laughs> มันก็ดูน่ารักขึ้นนะตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะคะหรือว่าไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ความชอบซึ่งบุ๋มจะเปลี่ยนให้มันเป็นเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะทุกคน <gasps> มันสว่างด้วยเราทำเป็นเหมือนวอลเปเปอร์ได้นี่โอ้โหสวยงามค่ะ แล้วเราอย่าลืมที่จะปักไฟด้วยนะคะซึ่งบุ๋มยังไม่ได้ปักไฟเลย <laughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราปักท็อต ส่วนตรงนี้ไม่รู้จะใส่เป็นอะไรเราก็ใส่เป็นอุ้ยนี่ไงลืมโต๊ะไอ้นี่ได้ยังไงทุกคนบุ๋มลืมไปเลยว่าเคยมีอันนี้ เราวางสิ่งนี้ให้มันเหมือนโต๊ะทำงานนั่นแหละปูดิงแล้วก็ปักทอสไปเท่าที่วางได้ส่วนตรงนี้ก็วางเป็นบันไดอุ้ยใช่สีประตูไปนะคะปึ๊บแล้วเราก็ใส่เป็นเหยียบปึ๊บ ส่วนห้องพวกนี้ก็ต้องปักท็อตไปหน่อยนะคะ <laughs> ไม่งั้นมันจะไม่สว่างเอาซะเลยอ่ะฮะเดี๋ยวเรามาทำที่สำหรับคราฟของแล้วก็เผาของดีกว่านะคะมาบุ๋มก็จะทำตรงนี้ เป็นเหมือน โซน เผาของนะคะ ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆบุ๋มก็ไม่รู้จะวางเป็นยังไงดีนะคะทุกคนตรงนี้ก็ อันนี้คือลายอันนี้เป็นที่ไร่มนอะไรสักอย่างแล้วก็ไม่รู้แล้วก็จะวางมั่วๆไปนะคะ อุ้ยแล้วก็มีสิ่งนี้ ลืมได้ยังไงโอเค แล้วก็หาที่วางกล่องเยอะๆบุ๋มวางเป็นชั้นวางหนังสือขั้นตรงนี้ <laughs> เพราะว่าจะได้วางแบบนี้โอเคส่วนตรงนี้ก็มันเปิดได้ไหมอะทุกคน ลองดูมันเปิดได้โอเค เราก็ใช้สแลบในการวางข้างล่างได้ใช่ไหมแบบนี้โอเค เป็นที่เก็บของนี่ก็เป็นที่คราฟของอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ให้มันเป็นเหมือนวอลเปเปอร์น่ารักน่ารักนะคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ทุกคนดู ความมั่วของเรา ก็น่ารักอยู่อะไรอยู่แล้วเราก็มาวางเป็นโต๊ะกินข้าวอะไรก็ว่ากันไปปึ๊บอุ๊ย บันได ไม่ใช่บันไดเก้าอี้ แล้วเราก็วางเป็นพรมนะคะ ตอนนี้บุ๋มเลือกพรมที่หน้าตา ดูน่ารักตรงนี้เดี๋ยวเราวางเป็นพรมสีเข้มเพราะว่า น้องแบบ เป็นที่แบบยังไงอะ <laughs> คราฟของนิดนึงแล้วในตรงห้องเนี่ยเราก็จะวางเป็นพรมสีน่ารัก อย่างสีเหลืองดีกว่า สีเหลืองนะคะ โอเคแล้วบุ๋มเอามาตั้งหลายสีเนี่ยใช้ไม่หมดเลย ตรงนี้วางไหม โอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคน <laughs> ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละค่ะทุกคนสำหรับในบ้านของบุ๋มนะก็ตกแต่งอะไรไม่มากนะคะเพราะว่าคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะตกแต่งอะไรดี โอเคส่วนห้องนอนก็อยู่ตรงนี้นี่เป็นไงห้องนอนน่ารักจ้าบมาก แล้วเราก็มีสวนข้าวข้างนอกนะคะ นี่มีน้ำตกไหลลงมาด้วย เดี๋ยวเราปักท็อตให้มันดูสว่างขึ้นหน่อย <laughs> เฮ้ยเจ้าไก่ไปเลยปักตามมุมแล้วกัน เรียบร้อยโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนที่หากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจุ๊บจุ๊บ